สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม New Shape นะครับ ปี 2012 นะครับหล่อๆครับลำนี้ ใครหาใช้งานนะครับ บอกเลยคุ้มครับแน่นอน เครื่องเฟสสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม เครื่องเล่นจอ Android นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ มีกล่องพ่วง1ใบนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ มีเบาะนะครับ หลังคาร์บอนนะครับผม นี่ครับเล็กๆน้อยๆหุ้มคาร์บอนนะครับพวงมาลัย Nardi นะครับผมวัด boost วัดแรงดันนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลนะครับ แล้วก็สวยๆแบบนี้นะครับใครอยากใช้งานนะครับนี่ เอเกอร์หุ้มคาร์บอนสวยๆเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะครับผม สวยๆครับ รถเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเดิมโรงงานนะครับผม จัดทรงหล่อๆนะครับล้อ e-band ขอบ18นะครับ ไม่ล้นนะครับ ทรงหมอบๆเลยหล่อๆเลยครับไฟหน้าใส่ปิ๊งนะครับผม ห้องเครื่องก็สวยเลยนะครับ ประมาณนี้ เครื่องยนต์เป็น2005นะครับ มี remap นะครับเทอร์โบนะครับผม หม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับคลัตช์ทองแดงนะครับ ประมาณนี้เลย ระบบ HPD ทั้งระบบสวยๆครับ ประมาณนี้ หล่อๆครับใครอยากใช้งานนะครับผม เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถบ้านชื่อบุคคลนะครับ ภาษีปีหน้าเลย68นะครับ สวยๆ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ทรงหล่อๆเลย สีนะครับโดยรวมนะครับ เอาไป 80% นะผม สีโดยรวมนะครับ โดยรวมถือว่าสวยนะครับริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ริ้วรอยเล็กน้อย แก๊ปหลังคาร์บอนนะครับ ล้อยางก็ยังไม่ใหม่ใช้ยาวๆนะครับผม เสียงหวานๆนะครับ เสียงเครื่องเงียบกริบครับผม แก้วาล์วมาอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ราคานะครับ เปิดอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ บริการส่งทั่วประเทศนะครับผม รอๆแบบนี้นะครับ ใครจะเป็นเจ้าของครับมาคุยกันได้ครับผมท่ออินเตอร์ดัดทรายครับสวยๆให้เลย งามครับคันนี้บอกเลย สนใจสอบถามได้ครับ บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับ